เพราะว่าศีล 8เป็นศีลสำหรับอุบาสกอุบาสิกาที่ต้องการฝึกตน ศีล 5มันเป็นศีลฆราวาสทั่วไป ศีล 8เป็นศีลแห่งการ บำเพ็ญเพียรตบะ ต้องเข้ามาสู่วิกาลโภชนาข้อ 6ไม่รับประทานอาหารยามวิกาล ฉันหนเดียวกินหนเดียว ถ้าเป็นโยมก็กินหนเดียว ภาคบ่ายก็มีน้ำปานะ น้ำปานะชนิดไหนที่ทรงอนุญาตเราก็มีอยู่ ถ้าอยากรู้ก็ถาม ชนิดไหนฉันทานได้ ชนิดไหนทานไม่ได้ ก็มีน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาล เนยน้ำมัน น้ำมันพืชก็กินได้ น้ำมันตับปลาก็กินได้ เนย แต่ต้องเป็นเนยแท้ ถ้าเป็นเนยเทียมที่มีไขมันปนก็ไม่ได้ เนย แต่มันจะแพงหน่อย ครูบาอาจารย์ก็เป็นฉันเนยกัน แต่มันแพง เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็แพงทุกวันนี้ น้ำอ้อยก็พอได้ น้ำตาลก็พอได้ น้ำตาลก็มีทั้งน้ำตาลแบบเม็ด นะ แต่ส่วนมากก็เอามาละลายน้ำกิน ละลายน้ำร้อน จะเป็นคือน้ำตาล เนยน้ำมัน นะ หรือน้ำปานะ น้ำปานะก็คือน้ำที่ คั้นจากผลไม้ เป็นเรียกว่าน้ำผลไม้นั่นแหละ อาจจะมีส่วนผสมอย่างอื่นมาด้วย แต่มันเป็นน้ำผลไม้ ถ้ามีส่วนผสมของน้ำข้าวมาด้วยก็ไม่ได้ มันเป็นอาหาร ของมีการเอามาผสมกับของปานะ มันไม่ได้ มันต้องเป็นของฉันเช้า หรือประทานอาหารตามเช้า นะ อันนี้ก็เรียกว่าของที่ ฉันได้ยามวิกาล กันในข้อวิกาลโภ อันไหนทานได้ อันไหนทานไม่ได้ ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็พาฉันแบบไหนทานแบบไหนเราก็รู้จักอยู่ นะ แล้วก็นัจจคีตะ นัจจคีตะแปลว่าพวกดนตรี ทัศนะ ทัศนะ ทัศนาแปลว่าการดู การขับร้อง การฟ้อนรำ การเล่นดนตรี การ ดูในสิ่งที่เป็นความบันเทิงรื่นเริง นะ เครื่องประดับตกแต่ง เครื่องหอม เครื่องย้อมทา งดนะ งดใช้ นะ เป็นการฝึก ให้สังเกตกาย กายนี่ถ้าไม่ดู ไม่ย้อมไม่ทา มันก็จะมีกลิ่น มีกลิ่นเหม็น เพื่อเป็นการเข้าสู่การประพฤติตนแบบพรหม อพรหมจริยาเวรมณี ประพฤติตนแบบพรหม เว้นจากการ แบบเป็นคนมีคู่ เป็นอยู่ผู้เดียว อยู่แบบพรหม พรหมวิหาร ไม่มีเพศ พ้นจากเพศ แล้วก็ เครื่องประดับตกแต่งทุกอย่างเครื่องย้อมทาไม่พอเครื่องประดับตกแต่งสร้อยคอตุ่มหูต่างหู นาฬิกา ไม่ให้ใส่ละผู้ประพฤติธรรมจะมีนาฬิกาก็ต้องเก็บ สร้อยข้อมือสร้อยแขนตรงนี้กำไล อันไหนเป็นเครื่องประดับไม่ได้ ก็ไม่ได้ใส่ ข้อ8ก็คืออุจจาสยนะมหาสยนาอุจจาสยนะก็คือพวกอาสนะนั่นแหละที่นั่งที่นอน นอนเสื่อผืนหมอนใบนั่นแหละ ศีรษะหนุนได้ แต่ตัว นะต้องไม่นอนฟูกและนอนเสื่อนอนสาด นอนผ้าเอาเป็นผ้า มาพับเป็นปูนอนก็ได้ ผ้าพับเป็นผ้าปูนอนได้อยู่ ผ้าที่ยัดด้วยสำลีก็ไม่ได้มันเป็นสำลี นะไม่นั่งในที่นั่งที่นอนที่ยัดด้วยนุ่นยัดด้วยสำลี แต่ทุกวันนี้เพิ่นก็มีอนุโลมในเรื่องของ เบาะที่เรานั่งนี่มันก็จะเป็น มันเป็นอะไรนะมันเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำมันไม่นุ่มเหมือนสำลีเขาอนุโลมไป ครูบาอาจารย์ก็นั่งแบบนั้น มันจะเป็นอาสนะ อันนี้คือศีล8ประการเรารักษากี่วันเราก็ระลึกเอา พอเราตั้งเจตนาไว้แล้วเราต่อไปก็รักษา กิจข้อวัด บริเวณของโยมก็จากโรงครัวนี้ไปทางนู้น นะอันนี้ถ้าเป็นข้อวัดก็คือบ่าย 4 โมงต้องดูเวลาด้วยนะบ่าย 4 โมงกวาดลานวัดถือไม้กวาดไม้ตาดที่อยู่ใน มันเก็บตรงไหนเราก็เอาไว้ที่เดิม อยู่ที่กุฏิที่พักโยมมันแหละมันจะมีที่วางไว้อยู่เราต้องดูว่าเราหยิบออกจากจุดไหนมันอยู่ท่าไหน หยิบออกบางคนก็ลืมมาหยิบออกเลยพอจะเก็บไปวางมั่วเลยแบบนี้เก็บตรงไหน ลืมว่าตัวเองหยิบมาจากจุดไหนมันอยู่ท่าไหน ไม้กวาดมันห้อยอยู่ตรงจุดไหนแต่พอเสียใช้เสร็จหาที่ห้อยไม่เจอเพราะไม่มีสติ ต้องดูอ๋อเราหยิบมาจากจุดนี้ ดึงออกมาตะขออย่างนี้ เราก็ทำสะอาดเสร็จแล้วก็กลับมาก็เกาะที่เดิมปั๊บ นี่มีสติ มันเป็นของใช้ของส่วนรวม แต่เราวางมั่วมันก็เสียหายไม้กวาดบางที ไปห้อยต่ำหนูมันมาแทะหนูนี่เยอะหนูมันมาแทะ เรานั่งหลับตานั่งหลับตานั่งหลับตา หนูมันก็จะมาแทะแทะแอ่งหางไม้กวาดไปทำรัง มันเละไปหลายอันละ ไม้ตาดไม้กวาดก็เหมือนกัน ถ้าฝนตกแรงๆแล้วเปียกบ่าย 4 โมงฝนยังตกอยู่ก็ยังไม่ต้องกวาดไม่ต้องกวาดเลยเพราะว่าถนนพื้นเปียกฝนตก ถ้ากวาดไม้ตาดมันก็เสียไม้กวาดก็เหมือนกันถ้ากวาดน้ำมันก็เสียน้ำมันชุ่มมันเสีย ก็ใช้ถูเอา พื้นเปียกใช้ถูเอา ในกุฏิที่พัก ผ้าใน ตลับที่เก็บ มันเก็บอยู่ยังไง ถึงเวลา เราจะเลิกเราจะพักเราต้อง นะเก็บไว้ที่เดิมเก็บแบบเดิมทรงเดิม นะมันอยู่ในท่าพับมันไม่ใช่ว่าพับแล้วพอจะกลับม้วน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 เข้าไปเลยไม่ได้ นะครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะไปพับให้สิอย่างไง เราต้องรู้จัก เก็บพับเสื่อสาดอยู่ยังไงหมอนอยู่ยังไงตอนเราเอาออกจากหีบมันอยู่ท่าไหน เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็เอากลับท่าเดิม นี่ มันจะเป็นการฝึกกำจัดความมักง่ายกำจัดความขี้เกียจ ความขี้ค้าน ฝึกสติให้รู้จักว่ามันอยู่ท่าไหนอยู่แบบไหน อันนี้เขาเรียกว่าการมาฝึก การฝึกเดินจงกรมก็เดินพุทโธนะ ซ้ายพุทขวาโธซ้ายพุทขวาโธ นะ ตกยามค่ำคืน นะสวดมนต์เสร็จแล้วกลับไปที่นอน ก็อย่าเพิ่งนอนเดินจงกรมก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง นะชั่วโมงหนึ่งนานขนาดไหนก็ไม่รู้แหละเอานาฬิกาไปตั้งก็ได้ หรือไม่ก็เอาธูปไปจุดก็ได้ธูปก้านหนึ่งมันก็45 นาทีจุดจนธูปหมดจนแสงสว่างมันหมดกลางคืนเราไม่ต้องดูควันดูแสงเอา เดินพุทโธพุทโธพุทโธพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธขวา หายใจออกด้วย พุทซ้ายโธขวาหายใจออกพุทซ้ายโธขวาหน้าก็หายใจเข้า พุทซ้ายโธขวาหน้าก็หายใจออกลมหายใจออก เดิน2 ก้าว เดินหายใจเข้าเดินอีก2 ก้าว แต่พุทโธอยู่กับเท้า หรือจะพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าอันนี้หายใจเร็วหน่อย หรือถ้าหายใจช้าก็เดินช้าๆหายใจออกพุทหายใจเข้าโธ เดินช้าก็ได้ หายใจกับคำบริกรรมกับเท้าลมหายใจด้วย3อย่างนี้เป็นวสี จับอยู่ เพื่อไม่ให้ใจมันคิดไปทางอื่น เมื่อคิดออกอ้าวลืมแล้วรู้เท่าทันดึงเข้ามาอีกอยู่กับลมอีก พุทหายใจเข้าโธหายใจออกพุทหายใจเข้าเดี๋ยวคิดแล้วลืมแล้ว ดึงมาใหม่ เพราะเราต้องการให้มันได้สมาธิทำให้จิตมันได้ตั้งมั่นก่อน จิตตั้งมั่นก่อน ถ้าจิตมันคิดไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าดึงมาบ่อยเข้าบ่อยเข้าเดี๋ยว ฝึกอย่างนี้นานวันเข้าฝึกบ่อยเข้าบ่อยเข้าเดี๋ยวจิตมันจะเริ่มตั้งมั่น หรือจะแก้ไขจิตโดยใช้ปัญญาก็ได้เมื่อจิตคิดออกไปพอกว่าจะรู้เท่าทันบางทีบางครั้งนานเพราะเราไม่เคยฝึก ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดินจงกรมพุทโธพุทโธอยู่แป๊บเดียวก็ลืมแล้วไปนู่นเรื่องนู่น เรื่องบ้านเรื่อง ที่มันเกาะมันเกี่ยว หรือเรื่อง เกลียดใครโกรธใครมันดึงมาหมดแล้วดึงมาทบมาทวนมาว่าเอาลืมแล้วเนี่ยมันไปเรื่องนู่นแล้วเนี่ย เอาพุทโธใหม่เมื่อกี้นี่ข้างนี้เนี่ยว่าเปลี่ยนข้างเลย เอาอีกพุทโธอีกนี่การฝึก ไม่ใช่ได้ง่ายนะ ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ ฝึกจนกระทั่ง ผัสสะกระทบยุงเหลือบลิ้นไรกระทบผิวหนังได้เนี่ย สติ เนี่ยตั้งมั่นไม่ต้องไปปัดเห็นไหมเหมือน เนียนคิวเห็นไหม ของหลวงพ่อเนี่ยมันไต่เต็มตัวเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ฝึก จนไม่รับรู้สึกกับผัสสะได้ มันก็ฝึกไม่ได้ธรรมดานี่ก็เรียกว่า จิตไม่เกาะเกี่ยวต่ออารมณ์หรือเกาะเกี่ยวต่อผัสสะ มันทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ไม่ใช่ทำด้วยการอดทนแล้วนะเมื่อก่อนก็อดทน อดกั้นแต่นี้ ใช้สติกับปัญญาอย่างลงไป มันก็จะถอน คือมันดับเวทนา จิตไม่ออกไปยุ่งกับเวทนาแต่จิตมันแยกจิตระหว่างจิตกับเวทนาจิตกับกายมันอยู่คนละส่วน แต่ของเรามันอันเดียวกันเนี่ยมันถึงหงุดหงิดมันถึงรำคาญ มันเป็นอันเดียวกันอยู่ แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ลงสิพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่เรามันใช่เว้ยมันไม่ใช่จิต เห็นไหม มันคนละตัวกับจิตเลยกายก็เหมือนกันคนละตัวเลย จิตก็อยู่อิสระ ไม่มาถือเอากายไม่ถือเอาเวทนาไม่ถือเอาขันธ์ห้า มาเป็นของจิตจิตก็อยู่สงบได้เกิดอะไรรุนแรงขึ้นมาก็สงบได้ ขนาดถูกตัดหัวเดียวนั้นมันก็อยู่สงบได้ ตัดข้อมืออยู่ก็สงบได้ ตัดหูอยู่ก็สงบได้ แต่ของเรามันจิตกับกายเป็นอันเดียวกันตัดข้อมือขึ้นมามันร้องโอดร้องโคลนเกือกกิ้งใช่ไหม เนี่ย แต่ถ้าทำจิตได้ขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้นะ มันได้นะเห็นไหม น่ะมันจึงว่าอัศจรรย์ไงมันจึงว่าอัศจรรย์ มันไม่เหมือนเป็นคนแต่ไม่เหมือนคน คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน มันเป็นได้แต่เราฝึกยังไม่ถึงคิดว่ามันไม่ได้แต่พูดฝึกได้เขาไม่สงสัยนี่ก็เรียกหมดความลังเลสงสัย นั่น มันทำได้ ถ้าทำไม่ได้เพิ่นก็ไม่บอกไม่พูด พระพุทธเจ้าเพิ่นทำได้เพิ่นก็มาพูด เพิ่นถึงบอกว่าเอาสิ่งเหล่านี้มัน เป็นยากสำหรับปุถุชนที่จะฝึกไม่สอนละสอนมันคงทำยาก แต่ก็ว่ามีคนที่มีอินทรีย์บารมี ที่เคยฝึกฝนมา มันก็ทำได้ นั่นแหละฝึกจนมันได้ถึงขนาดนั้นแหละ ไม่ใช่มาคิดเอาเดาเอาคิดเอาก็ถูกอยู่แต่มันคิดจนกระทั่งจิตนี่มันจะแยกแยะเห็นชัด จนออก จากอุปทานก็เรียกความยึดถือ เอาออกได้มันออกได้อยู่ไม่ใช่เอาออกไม่ได้ เพราะนั้นต้องฝึกนะฝึกพุทโธนี่แหละ วันนี้ตอน เช้าๆก่อน สักตี 4ลุกขึ้นมา ครูบาอาจารย์เพิ่งก็มาจัดอาสนะละตี 4จัดอาสนะมาถูศาลา พระเนี่ยมันถูศาลาแยกย้ายกันไปหานั่ง เพิ่งข้างนี้เลยนั่งจนกว่าสว่าง ถ้าไม่สว่างไม่ลุกไม่สว่างไม่เลิก สว่างแล้วก็คุมผ้าไปบิณฑบาต เณรก็อย่าไปนอน นั่งสมาธิจนกว่าจะสว่าง ครูบาอาจารย์เพิ่งก็แยกไปเดินจงกรมเลย จนกว่าจะสว่างจึงพากันออกมา สว่างก็ประมาณตี 5:30ทำกิจตี 4เราก็เหมือนกันทำ มาก็ยังไม่มีอะไรทำถ้าเปิดไฟ ทำครัวก็ได้ แต่ว่าเสียงจะให้เบาๆหน่อยอย่าเพิ่งฟักปกปักปกปัก เพราะเพิ่งกำลังนั่งถ้าเพิ่นออกบิณฑบาตเราจะปกปักได้เลยป่ะเนี่ยพระไม่อยู่แล้วฟาดเลยปกปักปกปักปกปักได้เลย อันไหนที่ยัง ไม่มีเสียงพวกหั่นก็ได้อยู่ ประเภทหั่นประเภทซอยได้ ประเภทล้างไว้ได้ล้างไว้เตรียมไว้ได้ ฟาดโป๊กโป๊กไม่ได้แล้วดึกๆการสว่างเพิ่งกำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ ไม่เสียงดัง ข้อวัด ตอนเช้าถ้าเราจะเห็นว่ายังไม่ทำก็ได้จะเดินจงกรมก็แล้วแต่จะเดินจงกรมจนสว่างพอพระออกบิณฑบาต เราก็ทำกับข้าวเลยปกปักปกปักไม่มีปัญหาพระเพิ่นไม่อยู่แล้วเพิ่นไปภาวนาไปเดินออกนอกแล้ว ช่วงนั้นน่ะได้ เตรียมอาหารตั้งแต่นั่นไปถึง8 โมงนั่นแหละก็จะได้เสร็จ มีอะไรควรทำก็จัดเตรียมทำแค่นั้นแหละ นี่คือ หลักการภาวนานี่ชุดนี้ ฝึกกันเอาเองอาจารย์ หมู่คณะไม่ได้มาเราสวดมนต์ด้วยต้องให้มันมาสวดให้สวดมนต์รวมกันเฉพาะวันพระ นอกนั้นสวดเอาเอง เพราะบางคนอยากภาวนามากอยากเดินจงกรมมากหน่อย ก็มานั่งสวดมนต์ก็ บางองค์ก็สวดเร็ว มันจะได้ เดินจงกรมมากหน่อยนั่งสมาธิมากหน่อย มันก็เรียกว่าให้ภาวนาตามอัธยาศัย บางองค์มีความเพียรมากบางคนมีความเพียรน้อย เป็นการบังคับกันฝึก มันก็บังคับได้เฉพาะบางคนบางคนนี่ นะไม่ต้องการบังคับนะ แต่จะจัดสรรเอาตัวเองอาจารย์ก็เหมือนกันจัดสรรเอาตัวเอง มีเดินจงกรมกับหมู่ภาวนากับหมู่มันน้อยภาพมันน้อยโพดมานั่งชั่วโมงเดียวนึงเนี่ย เดี๋ยวได้ไปละได้ย้ายไปละ ไอเรานั่ง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเงี้ย นั่ง ดูง่า5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงมานั่ง1 ชั่วโมงกับหมู่มันไม่ได้หรอก อยากจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราภาวนาได้แล้วเนี่ยได้หลักแล้วเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งไม่พอกิน นะ แต่เรา ยังภาวนาไม่เป็นอ่ะนั่ง5 นาทีจะตายแล้ว มันหงุดหงิดเห็นไหมดูสามเณรหงุดหงิดนั่งแค่แป๊บเดียวแค่เนี้ย จะตายแล้ว ปัจจัยกับ ความรู้สึกทางผิวหนังทางภาษามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันสงบยังไม่ได้ดูดิตัวหลวงพ่อมีแต่แมง อดทนบ้าง ไปแยกย้ายไปแยกย้ายไป ท
แล้วในแต่ละวัน ต้องมาทำวัดเย็นที่นี่ไหมคะ
ำวัดเย็นพรุ่งนี้ เนี่ยทำวัดเย็น
ค่ะตอนเย็น
ทำวัดเย็น 6:30มานั่งสมาธิเลย
อ๋อ
ก่อนรันวัดเสร็จแล้วรับประทานน้ำอะไรเรียบร้อย 6:30มานั่งเลยเพราะทุ่มหนึ่งมันก็ทุ่มหนึ่งเราก็สวดมนต์
แต่ตอนเช้าไม่ต้องใช่ไหมคะ
ตอนเช้าไม่ต้อง ตอนเช้าไม่ต้อง วัดป่ามันไม่ค่อยจะสวดมนต์ร่วมกันตอนเช้านะมันสวดมนต์เฉพาะตอนเย็น
อ๋อเฉพาะตอนเย็น
แต่วัดป่า ที่เพิ่นไม่ค่อยมีอุบายสอนไม่มีธรรมะที่จะพูดอะไรเพิ่นก็ยังไม่มีหลักเพิ่นก็เน้นสวด สวดทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้ายังสนุกกับการสวด เพลิน บางที่เขาก็เน้นสวด
อืม
แต่ที่นี่ไม่เน้นมาก
อืม
เน้นปฏิบัติ ตกเย็นมานะปฏิบัติตรงไหนมันสงสัยก็มาถาม แก้ไข อะไรผิดอะไรถูก อะไร ที่ยังข้องยังสงสัยอยู่ก็มาถามแค่นั้นเอง เพื่อไปทำความเพียรเอา อาจารย์ก็เริ่มต้นภาวนาเนี่ย มันจะตั้งสัจจะอธิษฐาน วันหนึ่งนี่ จะเดินจงกรมเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงต่อวัน แต่จะแบ่ง ภาคเช้าหลังจากฉันอาหารเสร็จล้างบาตรเสร็จเดินจงกรมถึงเที่ยง ไม่รู้กี่ชั่วโมงละบางที ทำกิจในนี้บางทีคุยโยมมาเยอะมันก็จะครูบาอาจารย์มันก็พูดนานอยู่ใช่ไหม มันก็ได้ล้างบาตร นั่นบางทีก็กว่าจะได้ฉันก็9 โมงเงี้ย ล้างฉันเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณ10 โมงแล้วล้างบาตรให้เร็วแล้วก็ไปปุ๊บ10 โมง ส่วนใหญ่ก็10 โมงหรือ9 โมงครึ่งเต็มที่ถ้าเร็วหน่อย ไม่มีโยมมาเลยมีแต่โยมวัดธรรมดามันไม่ค่อยพูดอะไรมาก ประเคนเร็วฉันเร็วหน่อย มันก็ล้างบาตรกว่าจะฉันเสร็จก็ล้างบาตร 9:30 เราก็เดินไปกุฏิเราจะเดินจงกรมจาก 9:30 จนถึง 10 ถึงเที่ยงก็แสดงว่าตอนภาคเช้าได้2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วจะหลังจากนั้นก็ล้างเท้าแล้วเราก็ขึ้นไปพักที่กุฏิ พักจนถึงบ่าย 2:30 จะลุกมากับเช็ดถูกุฏิอันนี้เป็นกิจเป็นตั้งสัจจะขึ้นมาเลยนะ ตั้งแต่พรรษาแรกเลย ตั้งสัจจะแบบนี้เลย แล้วก็ถึงบ่าย 2 2:30ทำกิจแล้วบ่าย 3 โมงเพิ่นกวาดลานวัดแต่ที่นี่บ่าย 4ทุกวันนี้ถ้าบ่าย 3มันร้อนเกิน อากาศยังร้อนอยู่บ่าย 4ก็ยังร้อนอยู่นะแต่ว่าถ้ากวาดช้ากว่านั้นเดี๋ยวมันจะค่ำเร็ว มันค่ำเร็วแล้วเอาบ่าย 4ซะ อยู่นี่มันบ่าย 3บ่าย 3กวาดลานวัดเสร็จ รวมกันฉันน้ำ แต่ที่นี่ให้ฉันตามอัธยาศัย อยากฉันก็ไปฉันอยากฉันกาแฟก็ฉันฉันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เมื่อก่อนมันของฉันพวกกาแฟไม่ค่อยมีมันหายาก เมื่อเกือบ20 ปีก่อนนะ เขาหายากมากกาแฟ แต่จะไปกินตามไฮไซกินหมดก่อนหมู่เนี่ยมันไม่ได้ต้องมาแบ่งกัน คนละนิดคนละหน่อย ฉันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกัน แยกย้ายกันภาวนา พออาจารย์ฉันเสร็จบ่าย 3บ่าย 4 โมง อยู่ประมาณน่ะเดินจงกรมถึงมืด4 โมงจนถึงบางทีบางครั้งมันมืดทุ่มหนึ่งก็มีนะ บางช่วงมืด6 โมงกว่า 6 โมงครึ่ง 6 โมงก็มืดแล้ว เห็นไหมจาก4 โมงถึง6 โมง หรือบางทีถึง1 ทุ่มก็เดิน2 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงครึ่ง รวมแล้วภาคเช้าได้2 ชั่วโมงครึ่งภาคเย็น2 ชั่วโมงครึ่งเป็น6ละ เป็น5 ชั่วโมงละใช่ไหม วันหนึ่งนะ พอเสร็จแล้วก็ เข้าอาบน้ำเพราะมันมืดแล้วอาบน้ำแล้วขึ้นสวดมนต์ สวดมนต์ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอาบน้ำใช้เวลา10 นาทีอาจารย์ไม่อาบน้ำนะ10 นาทีจับเวลาตลอดเลย10 นาทีทั้งผัดผ้าเปลี่ยนผ้าซักผ้าอยู่ด้วยกันหมด10 นาที สวดมนต์ก็ครึ่งชั่วโมง รวมแล้วก็เป็น40 นาทีจากนั้นไป นะเรียกว่า 1 ทุ่ม 40จากทุ่ม 40เดินจงกรมถึง4 ทุ่ม ถึง4 ทุ่ม
อืม
กี่ชั่วโมงล่ะ 1 ทุ่ม 40กับ2 ทุ่ม จนถึง4 ทุ่ม
อืม
ถึงจะเลิก
2 ชั่วโมง
เป็นกี่ชั่วโมงแล้ว นี่เดินจงกรม
อืม
จากนั้นมาก็ตี 2ตื่นได้ไหม นอน4 ทุ่มตื่นตี 2เวลานอนกลางคืน นอนแค่4 ชั่วโมง
ตั้งนาฬิกาไหมคะอาจารย์
ทีแรกก็ตั้ง
อืม
จากสติมันตั้งมั่นแล้วไม่ต้องตั้งแต่ตั้งอยู่นะแต่มันปลุกก่อนนะมันปลุกก่อนนาฬิกา1 นาทีเลยนะ จิตนี่ตักเลยมันตีมันดีดตับเลย ตื่นปั๊บขึ้นมาเนี่ยมองดูอ้อมันเหลืออีก1 นาทีมันก็จะไปปิดก่อน ไม่ต้องเสียงดังกิ้งรบกวนหมู่เลย
อื
แรกๆก็ กิ้ง กิ้งครั้งที่สองปิดนานเข้านานเข้ากิ้งหนึ่งปิด นานเข้านานเข้ามันก็เริ่มลั่นแต๊กกำลังจะรีบปิดละ จากนั้นมานี่มันปลุกก่อนเลย1 นาที มันเป็นตามลำดับของมันอ่ะความเพียรของเรามากเมื่อสติมาก เมื่อถึงเวลามันจะตื่นมันสะดุ้งของมันเอง ไม่เหมือนเณรนะปลุกกัน10 รอบมัน ขยันเขย่ามันก็ไม่ตื่น นาฬิกาปลุกใช้ไม่ได้นาฬิกามันกิ้งหนึ่งมันก็ตื่นละ ถ้าเป็นเรากิ้งเรายังดับต่อเอาอีกสัก5 นาทีใช่ไหมนี่กิเลสมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ พอนั่นเสร็จ ตี 2ตื่นมาปุ๊บนี่ เก็บผ้า10 นาทีเก็บผ้าพับผ้าในนั้น10 นาที ลงไปล้างหน้า10 นาที เขาจะบอก ล้างหน้า ทั้งทำธุระส่วนตัวบางทีบางครั้งปวดท้องก็ไม่เกิน10 นาที ถ้าไม่ปวดท้องก็แปรงฟันมันไม่ถึง2 นาทีหรอกอาจารย์แปรง ล้างหน้าแปรงฟัน เสร็จแล้วขึ้นมาก็ สวดมนต์ทำวัดเช้าอาจารย์ทำวัดเช้าอยู่เนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ทำวัดเช้าสวดมนต์สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณคุณแล้วก็ลงเดินจงกรม อาจารย์บอกเดินจงกรมถึงตี 5จากตี 2ตี 2กว่าตี 2:40นี่แหละทำธุระอะไรเสร็จ ถึงตี 5ไม่ค่อยดูเวลาหรอกตื่นตี 2ทำให้เร็วที่สุด เข้าทางจงกรมเลย เดินจงกรม จุดเทียน เพราะมันไม่มีไฟฟ้าอยู่ในภูเขา จุดเทียนหัวทางกรมกับท้ายทางจงกรมเดินไปหาเทียนเล่มนั้นเดินมาหาเทียนเล่มนี้แค่นั้นแหละ เทียนก็ไม่ได้ใช้เทียนเล่มใหญ่หรอก
หมดเทียนนะคะ
ฮะ
คือพอเทียนมอดพอดีนะคะ
ไม่มาเทียนใหญ่ๆเล่มเท่าเทียนที่เขาก็ถวาย มาจุดเทียนน่ะเป็นเดือนก็ไม่หมดเทียนนั่นน่ะ เราเดินจนสว่างไง ก็เอาแต่เราเดินก็เดิน
เอาพระอาทิตย์
ถึงตี 5ตี 2ก็คือเอาเฉลี่ยตี 3ถึงตี 5แล้วว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ตี 3ถึงตี 5เดินจงกรม
อืม
พอนั้นเสร็จแล้วเราก็ลงไปทำข้อวัด มาปัดกวาดเช็ดถูศาลาเอาบาตรลงมาแล้วก็จัดเรียบร้อยก็เดินจงกรมจนสว่างต่อไป ออก6 โมงพอ6 โมงก็ออกจากทางจงกรมก็เดินต่อ ก็เหมือนเนี่ยมาจัดงานจัดข้อวัดหลังตี 4ตี 4เสร็จแล้วมันยังไม่สว่างก็ไปเดินจงกรม
อืม
นั่นถ้าวันไหนทำความเพียรมากไม่กินข้าว ถ้าไม่ได้กินข้าวก็บอกหมู่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ลงไม่ได้ฉันเพราะนั้นไม่ต้องลงมาถูศาลาหมู่ที่เขาจะต้องไปฉันอยู่เขาก็มาถูศาลาจัดที่นั่ง เราจะเดินจงกรมตั้งแต่ตี 2จนถึงเที่ยงวันไป
อืม
ถ้าลงไปฉันนี่มันต้องเดินบิณฑบาตแล้วเตรียมฉันอาหารใช่ไหม กว่าจะได้ล้างบาตรเสร็จ 9 โมง 10 โมง ช่วงเวลาจากตั้งแต่ 6 โมงออกไปบิณฑบาตจนถึง 9-10 โมงมันเสียเวลามากเลยเนี่ย ถ้าวันไหนอดข้าว เดินจงกรมจากตี 2:40เที่ยงวันเลิก
มีสลับนั่งนะคะเจ้าค่ะ
สลับ บางทีบางครั้ง ช่วงที่จิตมันหมุนมากไม่ได้สลับเลยเดินอย่างเดียว แต่มันไม่รู้สึกว่าเราเดินเหนื่อยนะไม่รู้สึกเหนื่อยดูเหมือนแป๊บเดียว เราเดินไปเดินมาเอ้ามันเที่ยงแล้วเหรอแป๊บเดียวเองตั้งแต่ตี 2กว่าๆเกือบตี 3แป๊บเดียวมันเที่ยงแล้ว มันเหมือนแป๊บเดียวจิตมันสงบมันเป็นสมาธิแล้วจิตมันหมุน มันหมุนด้วยธรรมนะมันมีธรรมเป็นเครื่องหมุนอยู่ มันมีเหตุมีผลมันรู้นั่นรู้นี่มันเดี๋ยวรู้ปั๊มปั๊มปั๊มมันรู้หลายอย่างมากเลยรู้ทางนอกโลก รู้กรรมรู้อะไรมันรู้หมด มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเมื่อมันรู้มามันหมุนเนี่ยมันไม่รู้ว่าตอนนั้นเราเดินเวลาเท่าไหร่มันไม่รู้นะ
ค่ะ
มันถึงที่กลับตัวเนี่ยมันก็กลับอัตโนมัติได้เหมือนกันนะ
เดินกลับไป
เพราะนั้นการภาวนาการมันต้องมีสัจจะถ้าไม่มีสัจจะนี้เดี๋ยวสเปะสปะ